สวัสดีแม่ๆนะคะ มาดูปูเป้นะคะ วันนี้ขัดไม่ให้จับเลย คือถ้าเขาอยากเป็นเขาก็เป็นนะคะแม่ๆ
เอาเออ
ไม่แล้วโซ่ตรงนั้นมันมันสั้นด้วยนะคะ มันมัดไม่ได้ เฮินตอนนี้ไม่ให้จับนะคะ
เอาเอาอย่าไปเพื่อน
เอาลองดูไว้
ถอยอย่าไป
เกินมาวะ
อันนี้สูขันนี่นี่
เอาตัวคันที่ไหน
หัวขันขันสูขึ้นแย่มันออกไป
เอาเอาเอานิ่ง
เอา
เอานิ่งนิ่งนิ่ง
เออเอา
เอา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 ครบรถครบรถกูตาพักเลยกัน
หยุดอย่าไป เอา
เอาเอา
จะหาทางไปอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ให้จับ
เอานิ่ง
เพิ่งจะเป็นบ้านะคะวันนี้
เอาอย่าไป
เอานิ่ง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 
อย่าไปอย่าไป
เออ
นี่มาไปเมื่อไหร่แล้วนั่น
นิ่งนิ่งนิ่ง
เอาเอาเอาเร็วเร็ว
เอา
งดดราม่านะคะ
เร็วเร็ว
ที่เราถือตะขอคือเราขู่เขานะคะ
ให้มันยืนก่อน
ขู่เขาไว้เพื่อไม่ให้เขาไปไหนนะคะ เพราะเขาจะวิ่งหนีนะคะ ถ้าวิ่งหนีก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนนะคะ เราต้องพยายามขู่เขานะคะ ให้เขากลัว
เดี๋ยว
เอา
เอาเอ้ย
นิ่ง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 
หยุดหยุด
เอาเอาเอ้ยนี่นี่เขามาดักรถนี่เอาหยุดเออ
ไม่สิขึ้นรถ
เอา
กินกินฟันฟันต้นไม้ไว้
นั่นละนิ่ง
เอามันยืน
ว่าจะต้นมะนาวไว้ไหม
เอาพอพอแล้วพอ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 
เอาโอ้โหต้นมะนาวไม่ไว้ไหม
ผูกว่าได้โซซัน
ต่อให้อยู่ต่อให้อยู่ไว้
โตกันมันบ่อยู่ซื่อ
มัดเลยนะม้วนม้วนอ่ะบ่ต้องตัวอยู่ดอกมัดเลยนะ
เออ พ่อ
มัดเลยกันมัดมัดโตเลย
มันไม่ใช่แง่แล้วสู
มัดเลยเสาอ่ะ
พูดให้มันใต้ต้นดอก
จะกระโดดคุณแม่กันคุณ
อ่านิ่ง เอานิ่งนิ่งนิ่งเอา เอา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 
ๆนี่นะคะ
โอ้ยตายคนตายนี่เนาะ เอาต้นไม้เอาต้นไม้พี่ต้นไม้คน แม่ต้นกระโดดนี่แม่โอ้ต้นไม้
เอานิ่ง
มันยาวโพดมันยาวโพด
โอ้มัดทับ มาถึงบ้านแล้วนะคะ กว่าจะล่ามกว่าจะอะไรได้นะคะแม่แม่ ไม่รู้ว่าคึกอะไรมานะคะ พ่อควานก็ปล่อยลงเล่นน้ำเหมือนเมื่อวานนะคะ นางก็ตะเลิดเลยทีนี้ แต่ตอนเด็กๆเป็นบ่อยนะคะ แต่ว่าโตเพิ่งโตขึ้นมาก็ นานๆทีจะเป็นครั้งนะคะ ที่แบบอยากคึกอยากวิ่งนะคะ แต่ตอนเด็กนี่วิ่งบ่อย ตอนนี้ก็ใส่ปลอกให้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ใส่ปลอกก็กลัวจะเล่นนะคะ ใส่ปลอกคือโซ่ติดขาไว้เลยนะคะ เวลาคึกมานะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนน้ำมันนะคะ ย้อยตรงข้างหูนะคะ คืออ้วนนะคะ ตัวเมียจะไม่เหมือนตัวผู้นะคะ ก็มีน้ำมันไหลบ้างนะคะ แต่ไม่ไม่อันตรายเหมือนเพศผู้นะคะ จะเป็นแบบกินหญ้าเยอะประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้น้ำมันไหลนะคะ ก็ยืนโยกตามประสานาง ถ้าเป็นคนอื่นเดินเข้ามา ถ้าเขาไม่ถูกเขาจะโยนไม้ใส่แล้วนะคะ แต่แม่ควานก็เขาก็ยังยังเว้นไว้อยู่นะคะ บรรยากาศก็ร้อนนะคะแม่แม่โอ้ตั้งแต่นี่เลยค่ะแม่แม่ตั้งแต่ลงน้ำไปวิ่งจนไปถึงบ้านเลยนะคะ วิ่งอ้อมไปลงรถเออของใครเนาะจำชื่อไม่ได้นะคะ วิ่งอ้อมไปลงรถ แล้วก็วิ่งมานะคะ ดีนะคะ ที่มีคนแบบรัดไว้นะคะ รัดหน้า รัดซ้าย รัดขวานะคะ กันทางเขาไว้นะคะ ถ้าไม่กันทางเขา ถ้าเราไม่จับตะขอนะคะ คนไหนที่กันทางเขาไว้ เขาก็จะวิ่งเลยนะคะ ถ้าจับตะขอเขายังมีกลัวนะคะ ดีนะคะ ที่วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปไหนไกล ถ้าไปไกลโอ้คิดสภาพไม่ออกนะคะ ว่าจะไปถึงไหน ยิงแต่ขายาวนะคะ แล้วโซ่ตอนที่ปล่อยนะคะ ก็สั้นด้วยนะคะ มันมัดไม่ได้นะคะ จะอ้อยให้นางกินนะคะ มันไม่ได้แล้วเราก็สู้แรงช้างไม่ได้นะคะ เวลาเวลาเราจับปุ๊บเราก็สู้แรงช้างไม่ได้นะคะ จับโซ่เพราะว่าเขาเตะขาทีเดียวเราก็ แล้วก็ปิวแล้วนะคะ อาเสียง อาเสียง อยากกินอ้อย ต้องโยนให้เอานะคะแม่แม่ถ้าไม่มีพ่อควานเราก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะคะ ปูเป้เขาค่อนข้างจะไม่ค่อยชอบคนเท่าไหร่นะคะ แต่กับเด็กชอบนะคะ แต่กับคนในบ้านมันก็ไม่เท่าไหร่ แต่กับเด็กกับอะไรกับคน กับคนต่างจังหวัดเวลาเราไปเหงานอะไรแบบนี้เขาชอบนะคะ เขาไม่ชอบใครเขาจำฝังใจเลยนะคะ ช้าง พ่อควานก็ยังไม่ได้เอามาเอามากินน้ำนะคะ ในนี้ประมาทไม่ได้นะคะปูเป้ อยากจะวิ่งก็วิ่ง อยากจะไปก็ไป นี่นะคะที่เราจะทำกันศาสตร์ต่อออกมาข้างนี้เลยนะคะแม่ๆคือ เวลาตอนช่วงแบบนี้มานะคะ ก็แดดจะส่องนะคะ เขาก็ไม่มีร่มจะอยู่ ถ้าเราทำกันศาสตร์ลงมามันก็คนก็ได้พักอาศัยอยู่ตรงกันศาสตร์มันก็จะมีร่มให้อยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปแล้วนะคะแม่ๆเดี๋ยวจะให้พ่อควานนะคะ มาเอาน้องปูเป้ไปกินน้ำนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ช่องพังปูเป้ของเรากันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ